แม่
ได้ที่หนึ่งที่สองแล้วก็
นี่สาวสวยประกวดครับพี่น้อง สาวสวยประกวด มีหาขั้นที่บอก
ความศักดิ์สิทธิ์ของ
มีหาคนนี้เห็นป่ะ
มีอีก
ประกวด
อันนั้นเนี่ย
เมียนค่ะ
นี่คือก่อนเข้างานพี่น้องก่อนเขาสิเรียนโชว์เรียนยังครับผมประกวด นี่ มาอีกแล้วหนึ่งหญิง เนาะ
ชุดนี้ไม่โกงค่ะ
ก็ซ่อมกระจก
ดูผู้ใดไหนกันกับหมูกระทะโมเนเดอร์
เอาเป็นการเสียเวลา นำพาเด็ก
ไป
กับสาวงามของเรา
สาวงามไปสาวงาม
โอ้ย
เมสซี่เปิดโตแล้วครับ
ต้องถาม
มันก็เราประกวดหน้าผีนะ ประกวดหน้าแล้วเขาก็จะมา
เราต้องบอกอันนั้นดนตรีถ้ามันไม่ได้ดนตรีที่จะเอาขึ้นดนตรีนะ ดนตรีที่จะเปิดโต
รอดูนะครับผมว่าผู้ใดจะได้
ดนตรีว่าจะเอาดนตรี
ได้รางวัลนะครับ
หนูชอบกินกล้วยในบ้านเราเนาะ
ไอเริ่มแรกเป็นประกวดก้อนพี่น้องแล้วค่อยเข้างานโชว์
เดี๋ยวผู้ไทย
น้ำเขาคือพี่น้องเต็มเลยนะ เต็มเลยนะครับ ไม่ได้ประกวดหรอกแพรลี่ ไม่ได้ประกวด
เอาแบบมันหอน
แพรลี่ไม่ได้ประกวดนะครับ
อันนี้พี่หลังว่า
เบิ่งบรรยากาศ FC พี่น้อง
บอกพี่ว่าจะบอกเนาะ
แม่อาขาเชิญบนเวทีหน่อยค่ะ
เพชรดอนออกไรยากเลย
บรรยากาศมันม่วนๆนะครับ ยอดนะครับโล่งครับผม นี่เป็น น้องแบงค์นะครับแบงค์ซีตู น้องแบงค์ซีตู
นะเปิดไมค์ให้ดูด้วยนะคะ ทำไมกันซีนกันด้วย โหล
ทีมงานนักตรี ตอนนี้
ค่ะบอสซ่อมรัตนปทุมแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
บรรยากาศการประกวดนะครับ
ได้หมายเลข
อาจารย์สันคนดูแลเครื่องนะครับ หนุ่มรูปหล่อนะครับ สัน
หมายเลข4
เนี่ย
คำถามหมายเลข
FC หลายๆพี่น้องครับเต็มเลย ประกายยางไป
คำถามว่า
ไม่ เดี๋ยวประกวดอยู่
คุณมีความคิดเห็นอย่างไร กับการใช้ชีวิตคู่ของ
อ่านเบิร์ดอยู่เลย
ขออาจารย์สันขออาจารย์สัน
คิดเห็นอย่างไรกับการใช้ชีวิตคู่ของเพศที่สาม
ไอ้เสือมาเคลื่อนซีก่อนนะใส่ของเราไป
สำหรับของบอสซ่อมนะคะ
แป๊บนึงก็
การใช้ ชีวิตคู่สำหรับเพศที่สามคือเป็นเรื่องปกติ
นี่แต่เขาเผาดู
เพราะว่ากลุ่มมันไม่เป็นไปใส่ปากเนาะ
โอ้ยเป่ารถพ่อ แฟนคลับบ่ขี้เดียดพ่อดอกเพิ่นสิกินอยู่
แฟนคลับเยอะมาก
ปัจจุบันเค้กพระบิดาอีกแหละ
เออ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านวันนี้ดีใจมากเลยนะครับ
ยินนะ
Happy Birthday บอสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ
ตื่นหรือยัง
ลูกไปรับได้เลย
ลูกไปรับได้ยินว่า
ขอให้บอสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุขภาพแข็งแรงเนาะสุขภาพสำคัญที่สุดเพราะว่าการทำงานบอสเก่งอยู่แล้ว
น้องเต้ยครับอวยพรให้บอสหน่อย
สุขภาพร่างกายแข็ง
ขอบคุณครับ
และวันนี้ก็ขอ Happy Birthday to you น้องสาวคนเล็กของเราน้องน้ำตาลค่ะ อยากบอกน้องน้ำตาลว่า
ยังก็
ถึงแม้วันนี้หนูจะไม่มีแม่นะลูกนะ
อวยพร
แต่ทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือแม่ของหนู
ผมบอก
และพี่ก็รัก
บอส
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ลูกคนหนึ่งลูกขอให้มีความสุขมาก
นี่คือถึงจะอายุน้อยแค่ก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้
นี่คือทีมงานเนาะ
ครับ
สุดยอดครับ
นับถือมาก
อันนี้คือ FC นะครับ
เป็นแบบ
เนี่ย เออ จังมาเปิดกันไหนผู้เจ้าเบื้องอีกเรื่องเร็ว ขอบคุณนะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลย
รวมนะพี่น้องเด้อ
พี่น้องคะ มา พร้อมหน้าพร้อมตา
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมคะคุณยายเทพตัวนี้คุณยายเทพหน่อยตัวนี่เป็นบลูก แม่นบอก
ขอบพระคุณครับ
แม่นบอกแม่อีแม่เทพอีแม่เทพหน่อยเด็ดแม่นบอก
มาแคมปัส
ไปช่วยพี่บิ๊กหน่อยลูกไปช่วยพี่บิ๊กไปดูเค้ก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขอเสียงคนรักน้ำตาลหน่อยค่ะ ให้มีความสุขมากๆนะคะ Happy birthday to you วินเนอร์ ไมร้องเสียงดังจังเลยไหนขอเสียงคนรักน้ำตาลพนาหลอกกับห้องมาแห้งเลยว่ากันเนี่ย
อ่า อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นพี่น้องที่น่ารักนะคะพี่ดินเนอร์น้องน้ำตาลนะเป็นคู่พี่น้องกันนะคะตอนนี้ยังเป็นพี่น้องกันอยู่นะ
ครับ
แต่อนาคตน่ะไม่รู้นะแล้วแต่เขาเด้อ
ไม่รู้
แม่แม่หลายคนยังแอบเชียร์อยู่นะคะแต่ตอนนี้เราก็ยังเห็นความน่ารักของน้องในฐานะที่เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ
ครับ ครับ
และของขวัญชิ้นของคุณแม่
อีหยังนี่แพ้วเท้า
ตู้เย็นบ่ค่ะ
ผู้ทันไงเห็นว่า
ตู้เย็นยังคือสีเบาแท้
สมพ่ออีหลีพออยู่นอกตี 3ขึ้นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเฮียแตกเฮียแตกมาเลย
ให้ คุณพ่อแกะเองเอาวางลงเลยค่ะ
ไงบ่ไงบานเอเล่มีอยู่
เกียร์นี่เลยบ่ครับ
โอ้โ
เมียบ้าน
เอยกไงเหรอ
ห
เมียบ้าน
ครับผม
หารฉันเครื่องหนึ่งเด้อ
ยังล่ะ
ผู้ละเครื่องผู้ละเครื่อง
ที่มันเป็นอย่างไร
จากก็หูจักคือกัน
คือถ้าเขาหัวเขาบอกคุณ
เออมีแนวเก่งนะบ่ล่ะ
พ่อใหญ่การเมื่อไหร่บอกพ่อใหญ่การ
ต้อง
ลงสี
ดนตรีระทึกน้ำมันเนี่ย
เอาผู้ละเครื่องแต่ว่าถ้าเป็นหนีว่าเอาเด้อเอาผู้เดียว
ดนตรีลุ้นระทึกน้ำมัน
โอ้ยเจ๊
อุ้ยก็รุ่นแท้
ปฏิบัติวงเล็บยาวเลี้ยวปฏิบัติ ลุ้นกันนะคะของเล่นมากเลย
จะว่า เร็วหน่อยสิ
ตู้ไมโครเวฟ
โอ้ยมันเป็นใส่ตีเมีย
โอ้ย I'm sorry
เร็วหน่อยสิ
นาริตาก็สงสัยนะคะ
เอา
ทำอะไร
เอาตั้งคืนที่ไหน
เอาตั้งคือลูกพี่
เออ
หน้ามันตีเฮีย
มีน้ำ
หน้ามันตีเฮียเด้อ
หน้าไม่ยัง
จากเขาว่าเป็นน้ำเนาะ
ใส่มีดเป็นมา
บ่ให้ใส่มีด
อยากได้กับแกเอา
เอี่ย
ไม่ซีเจ้าเนี่ยก็รุ่นคักกมูแท้
กูถามเขาบอกกูเลยอย่างสูงอย่าง บ่บอกก็บอก
สิบ้านก็ไผ่เดี๋ยวก็จะไปหาเที่ยวบอกคนอยู่ดี
แต่
อยากเอาพยาบาล
เอาดึงขึ้นเอา
ส่วนสูง
ส้นสูง
อยากเอาพยาบาล
แม่
เพราะว่าพอดีนะ
โทรทัศน์จอแบบ
อีกสั้นหนึ่งบาท
โทรทัศน์
อีกสั้น
ตัวปิ๊กปิ๊กพก
ลูกโตกับสีโตถอดตัว
ดูอะไรลูกดูอะไรลูกดูอะไร ดูอะไรป๊าป๊า
อีกสั้นหนึ่งบาท
กองกับบลงทุนมาเอาอยู่นี่ละ
เฮ้ย
ของนาริตานะ
เอา
อีกสั้นหนึ่ง
เอาแม่เยอะจะแบบนี้
เอี่ย
สามสั้นแล้วไม่บ้าน
นี่
ของขวัญกับของไอ้แก้วเองคันผู้อื่นแกให้เขาหารเนี่ย
ดี
ไอ้ฉันแกซอยฉันหารคืนหมดได้ฉัน อย่างน้อยมาพอดีครับแขก
หน้าตั้ง
พี่น้องกันรุ่นมาตั้งกันครับคอย
หน้าต่าง
ประตูเงี้ยแม่
วงกบพร้อมหน้าต่างดึงจะเป็นพีเบิ่งได้น่ะเพิ่นเปิดหารุ่นอยู่ไหนเพิ่นรุ่นพร้อมกัน
มันเป็นดีป่ะเนี่ย
แม่นยัง
มันก็เป็นตารางตารางเป็นตารางตารางกันเสียเฮ้ย
อยากเอาไปว่า
เอี่ยสูง
กับหัวดินี่มันหันหัวบอกดิ
คือแม่ลูก ไม่ถือแล้วลูก
ระวังนะคะ
ร้านตุยตังเนี่ยจุ้ยถือชื่อดีละ
นี่อย่างผู้ใหญ่บ้าน
แม่
ที่ดินนะครับ
โฉนดที่
เตลิดกลับบ้านเลยนะครับพี่น้องเพราะว่า <laughs> FC มันผมลืมไปว่า FC มันส่งทุเรียนมาให้ตั้งว่า10หน่วยนะครับ FC มันส่งมาให้จากจันทบุรีเดี๋ยวจะโพสต์ขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับผมคือว่าทุเรียนจะมาถึงประมาณมื้อนี้แหละครับ เพราะว่าเห็น ได้โทรบอกเพิ่นได้โทรคุยกันอยู่ได้โทรกัน หามันอยู่หน้า ของนะมันถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับผมแล้วก็ น่าจะรับมื้อนี้นะครับผมเพราะว่าบ้านเรามีคนอยู่ผมก็ต้องมารับเพื่อเขามากองไว้หน้าบ้าน <laughs> มันติดเสียนะประมาณนี้ผมก็จะมานอนบ้านคืนหนึ่ง14ผมก็จะไปประมาณจัก สายๆไปเอารถจอดไปแล้วก็จะไปงานอยู่ ไอ้ โพนทองพี่น้องครับผมบ่ไกลจากบ้านพักนะครับผม ไม่ถึง100 โลครับ พอดีก็เลย กลับบ้านมาเอาง่ายมา เพื่อเอาเสื้อผ้าน้ำมาแหละพี่น้องเพราะว่าเขาจะมีงานอยู่14 15 16พัก17และ18เข้ากรุงเทพประมาณนั้นพี่น้องครับผมอ่ะผมขอตัวพักผ่อนก่อนเดินทางมาจากพุ่นตี 3พี่น้องครับ มาจากบ้านพักประมาณตี 3ตี 3พอดีแหละไปมฮอดนี่ตี 5:30พี่น้องครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สำนีบรรยากาศม้วนๆวันคล้ายวันเกิดของบอสบิ๊กด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ